สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้พาเพื่อนมาดูนี่ครับ แหนแดงนะครับ ที่เราเพาะเอาไว้เนาะ โอ้เยอะเลยครับเพื่อนๆนะเราจะมาเก็บใส่ถุงนะครับ นี่ครับใส่ถุง เพื่อจะเอาไปเป็นอาหารปลานะครับ เขาบอกปลาจะชอบกินแหนแดงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เราเอาน้ำนะครับ ที่ใส่มูลวัวครับเพื่อนๆแล้วปรากฏว่าเนี่ยงอกเป็นชั้นๆเลยครับ งอกเยอะมาก นี่นะครับอ่า เอาออกเยอะๆเลยครับ เขาจะได้งอกมาใหม่เนาะ อันนี้ก็ได้เป็นอาหารสัตว์นะครับ โทษทีนะครับกล้องไม่ตรงนะ นี่ครับ หนึ่งกระมังได้มา โอ้เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเอานี้ด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวต้องเพิ่มน้ำนะ นี่นะครับ เยอะมากเลยครับ เอาเยอะๆนะครับ ให้เหลือน้อยๆ ก็จะได้แตกใหม่เนาะ นี่ครับ สอง ถังเล็กๆนี่นะครับเพื่อนๆดู ได้มาเยอะมาก ประมาณสักโลกว่าๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ อาหารปลาในสระที่เราเลี้ยงไว้กันนะครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลแหนแดงนะครับ เอาลงไปข้างล่างแล้ว ไม่เคยขยายได้เลยครับ เพราะว่าปลากินตลอดนะครับ แหนแดงนะครับ ข้อระมัดระวังก็คือเขาไม่ให้อยู่ในธรรมชาตินะ จะทำให้น้ำเป็นพิษได้เพราะไนโตรเจนสูงนะครับ แต่ถ้ามีปลาอยู่นี่ขยายพันธุ์แทบไม่ได้ล่ะครับ พาเพื่อนๆไปให้อาหารปลาโดยใช้แหนแดงกันครับ สวัสดีครับ